สวัสดีครับ ผมนายชนะการศรีแสงภัย นักศึกษาระดับปวส 2 สาขาไฟฟ้ากำลังระบบทวิภาคีครับ
สวัสดีครับ ผมเจษฎาตั้งมงคลสุข อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ ในโครงการการพัฒนาระบบความเป็นจริงเสมือนสำหรับการเรียนรู้โรงต้นกำลังไฟฟ้าพื้นฐานครับ
ครับ เนื่องด้วย มีการไปฝึกงานที่สถานประกอบการนะครับ โรงงานไฟฟ้าบริษัทบีกิมพาวเวอร์จำกัดนะครับ และในช่วงที่ไปฝึกงานนะครับ จะเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักพอดีทำให้ไม่สามารถไปอยู่ หรือเรียนรู้การทำงานที่หน้างานจริงได้นะครับ จึงมีแนวคิดที่จะทำตัวโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมา และก็ได้ไปฝึกปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ
ตรงนี้ก็เลยแนะนำนักศึกษาไปว่าอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรดีนะครับที่เราสามารถที่จะเรียนรู้นะครับโรงไฟฟ้าโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปที่โรงไฟฟ้าได้นะครับก็เลยให้ไอเดียไปว่าเราสามารถที่จะสร้างโรงไฟฟ้าของเราขึ้นมาเป็นในระบบเสมือนจริงได้ไหมแล้วเราเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีแนะนำเป็นเทคโนโลยี VR นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีโลกเสมือนจริงนะครับเพื่อที่เราอยากจะได้เรียนรู้ระบบโรงไฟฟ้าเนี่ยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในโรงไฟฟ้าครับผม
โดยขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ จะแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วนนะครับ ส่วนที่1นะครับจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล ไปตรวจสอบแล้วก็ถ่ายภาพเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆ และก็นำมาวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการนำข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมานั้น เอามาทำโมเดลแต่ละส่วนของโรงไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่ 3 จะเอาโมเดลที่เราสร้างสำเร็จแล้วเอามาใส่ในโปรแกรม Unity นะครับ เพื่อให้เห็นภาพจริงภาพรวมของตัวโรงไฟฟ้าได้ครับ ส่วนขั้นตอนที่ 4 นะครับจะทำการทดสอบผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นลองทดสอบผ่านตัวเครื่องเล่น VR นะครับ ว่ามีความเหมาะสมกับความต้องการที่เราต้องการหรือไม่ จากโครงงานนี้นะครับ เราก็จะสามารถได้รับความรู้เรื่องการทำงานของระบบโรงไฟฟ้านะครับ ผ่านเครื่อง VR โดยจะให้ประสบการณ์เปรียบเสมือนกับเราเข้าไปอยู่ในหน้างานจริงนะครับ
แล้วก็เรามีแผนที่จะพัฒนานะครับระบบตรงนี้นะครับในการที่จะใช้ในระบบการ training นะครับพนักงานนะครับในการทำงานที่โรงไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของการนำที่ VR ตัวนี้ไปควบคุมนะครับเป็น Digital Control ในโรงไฟฟ้าในอนาคตได้ครับผม
และก็ขอขอบคุณ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ที่ได้ให้ความรู้ทางด้านการสร้างโมเดล การใช้งานเครื่อง VR และก็การทำตัวสื่อ VR ขึ้นมานะครับ และก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ และอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่ช่วยสนับสนุนการทำโครงงานชิ้นนี้ ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณครับ